สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งวิธีการปลูกข้าวโพดแบบยกร่องครับผม อันนี้ก็สิเป็นการปลูกอยู่ในร่องครับ ปลูกข้าวโพดอยู่ในร่อง ยกร่องขึ้นแล้วก็ปลูกอยู่ไอ้ใต้ร่อง อยู่ข้างล่างนี่ครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการปลูกไปแล้วครับนี่ ปลูกไปแล้ว แล้วก็เอาน้ำเข้าร่องไปแล้ว ร่องนี้ก็ปลูกไปแล้วครับเนี่ย ผมสิพามาเบิ่งวิธีการปลูกของผมครับ นะครับ อันนี้ก็ดินแห้งๆ เลยครับเนี่ย ดินแห้งๆ ฮ้อนๆ เลยครับเนี่ย วิธีการปลูกของผมก็สิใส่นะครับ หลุมละ 2 เมตรครับ นี่ครับ หลุมละ 2 เมตร ใส่แล้วผมก็สิเอาเนี่ยครับ เอาตีนเขี่ยถมครับ เขี่ยถมไว้ซื่อๆ ถมลึกแค่ประมาณ 2 เซนครับ แล้วก็วัดไปอีก ระยะห่างผมก็อยู่ประมาณ 50 เซนครับผม ระยะห่างนะครับ ระยะห่างก็สิอยู่ 50 เซนครับ แล้วก็สิเอาตีนเขี่ยถมครับผม เขี่ยถมน้อยๆ นะครับ ประมาณนี้ครับเนี่ย วางเลยครับ หลุมละ 2 เมล็ดครับผม หลุมละ 2 ใน นี่ครับ หลุมละ 2 ใน กันบ่เกิดครับ ถ้าใส่หลุมละใน บางทีเขาบ่เกิดครับผม ได้มาซ่อมหลายครับ ครับ พื้นที่ก็บ่หลายครับผม ที่ผมปลูก ปลูกแบบง่ายๆ ครับผม ปกติกะ บางคนเขาก็สิเอาน้ำเข้าร่องก่อน แล้วอีกจักมื้อสองมื้อค่อยมาขุดหลุมแล้วก็ปลูกครับผม เพราะว่าดินมันก็สิบ่แน่น แต่ว่าผมนี่ใช้วิธีแบบนี้เอาครับ ฝังก่อน บ่ต้องขุดครับผม ฝังในก่อน แล้วก็เอาน้ำเข้าร่อง เกิดคือกันครับ 5 มื้อก็เกิดคือกันนะครับ ร่องนี้ผมก็ได้ทำการฝังไปแล้วครับ แล้วก็เอาน้ำเข้าร่อง น้ำเต็มร่องแล้วก็เปลี่ยนมาใส่ร่องที่สองครับ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นรุ่นแรกครับผม ได้อายุ 20 วัน ที่ผมปลูกไป เป็นข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานซุปเปอร์ครับ นี่ครับ ข้าวโพดแบบนี้ครับผมนี่ ข้าวโพดเหลืองแบบนี้ครับ นี่ครับ แต่ที่นี่พอถ้าผมปลูกแล้วผมก็สิเอาในครับผม เมล็ดเขาเนี่ยมาหว่าน เฮ็ดเป็นแปลงกล้าครับ เฮ็ดเป็นแปลงกล้าไว้ เพื่อที่สิเวลาหลุมใดที่เขาบ่เกิด บางทีเขาหยอดปลูกไปสองเมล็ดนี่ สองต้นนี่ บางทีก็บ่เกิดครับผม บางทีก็บ่เกิด เขาก็ต้องมาหว่านกล้าไว้ เฮ็ดเป็นแปลงน้อยๆครับผม แปลงน้อยๆหว่านกล้าไว้ เพื่อที่ไว้ซ่อมไว้แซมครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงที่ผมเตรียมไว้แล้วครับเนี่ย ผมก็สิหว่านเลยครับ โรยๆลงไป ประมาณหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผมก็สิประมาณนี้ครับนี่ ที่ผมหว่านไว้ระยะนี้ แล้วผมก็สิเอาดินครับผม ดินที่ผมเตรียมไว้นี่ เอามาโรยหน้าครับผม เพื่อที่จะเหมือนเฮาถมอะครับเนี่ย เอามาโรย โรยแบบนี้ครับ เอามาโรยเลย โรยบางๆครับผม บ่ต้องหนา ความหนาก็อยู่ประมาณเซน 2 เซนนี่แหละครับ เซน 2 เซนนี่แหละ ครับ พอถ้ากลบเสร็จแล้วก็เอาน้ำมาหดครับผม หดท่วมเลยก็ได้ครับ หดแบบท่วมเลยก็ได้ ครับ นี่ครับ หดไว้แบบนี้ครับผม เม็ดใดที่เขาโผล่ออกมา เขาก็มือเหน็บลงไปเลยก็ได้ครับ ก็จะใส่วิธีนี้ เฮ็ดแปลงไว้ เพื่อหลุมใดบ่เกิดครับผม เขาก็สามารถ พอจะถึง 10 วัน เขาก็สามารถเอาถอนต้นกล้าจากนี่ครับผม ถอนต้นกล้าจากนี่ไปปลูกได้ครับ หลุมใดบ่เกิด กันไว้ครับผม นี่ครับ นี่ครับ อันนี้แต่ว่าข้าวโพดรุ่นแรกผมบ่ได้หว่านกล้าไว้ครับ บ่ได้เตรียมไว้ อันใดบ่เกิดกะสิห่างไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็แช่น้ำไว้ประมาณนี้ครับเนี่ย ผมใส่น้ำเบิดคุหนึ่งเลยครับเนี่ย ครับ อีก 5 มื้อเดี๋ยวเขาก็สิงอกครับผม 5 มื้อเขาก็สิงอก พอถ้าถึงวันที่ 10 นับจากมื้อนี้ถึงวันที่ 10 ก็สามารถเอาไปซ่อมได้ครับผม เอาไปปลูกได้ หลุมใดบ่เกิดเขาก็เอาจากนี่ครับผมเนี่ย ไปปลูก นี่ครับ นี่ก็เป็นแปลงข้าวโพดผมครับเนี่ย ปลูกแบบง่ายๆครับ ปลูกแล้วก็เอาน้ำเข้าร่อง น้ำเข้าร่อง น้ำโซลาร์เซลล์ไหลเข้าร่องเลยครับ โอ้ ร่องแรกเต็มแล้วครับเนี่ย ร่องแรกเต็มแล้ว มาใส่ร่องสองครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ